ครัวเรือนต้นแบบการปลูกพืชผักสวนครัว ตำบลวังหงส์ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ สร้างความมั่นคงทางอาหารโดยน้อมนำแนวพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ <laughs> แล้วแม่แนะนำตั๋วกำเจ้า
แม่แก้ววันดี หงส์จิตเจ้า บ้านวังหงส์ หมู่ 3 เจ้า
ปลูกไว้กิ๋นเนาะ แล้วก็ไว้แบ่งกับ
แบ่งกั๋น
คนอื่นตวยเนาะ
คนอื่นตวย
อ๋อ
เฮาเหลือเฮาก็ขาย
เจ้า เนาะ
มีส้มโอ มีต้นมะนาว ต้นกล้วย มีมะละกอ มีหลายอย่างเจ้า
เจ้า เห็นมีเลี้ยงป๋าตวยแม่นก่อเจ้า
เจ้า เลี้ยงป๋าตวย
มีป๋าหยังพ่องนะเจ้าแม่
มีป๋าบึกเจ้า ป๋าบึก ป๋านิล
ใผอยากได้นะ คือมาเฮียนฮู้นี้
ได้มาเฮียนนี่
ยินดีต้อนรับครับ
ยินดีต้อนรับเจ้า